แม่ก็ไปเรียกอยู่กองขยะนู่น เออ แม่ก็ไปจอดอยู่กองขยะนู่น มาอยู่อะไรกันเนี่ย มานี่เอารถมา เอารถมารถมา จะคางทำไม จะคางเรื่องอะไร เออ เอา เอาเดี๋ยวหก แม่พันไว้หน่อยเดียวเองนั่นน่ะ อ่ะอ่ะข้าวอ่ะ ข้าวมานี่ ยัง ยัง ไอ้จ้อยไม่ได้เลยนะจ้อยไม่ได้เลยนะ ดูทำไมเป็นเป็นคนอย่างนี้วะ ฮะ จ้อยทำไมเป็นคนอย่างนี้มาแบ่งกัน ให้ข้าวมั่งลูกจะห่วงมันทำไมล่ะนู่อยู่กับมันนะแบ่งกันให้ข้าวมันมั่งให้ข้าวมันมั่งให้ข้าวมันมั่ง ข้าวอ่ะ นะก็ไม่กระตือรือร้นเลย โอ้ยจ้อยนี่ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ เนี่ยลูกก็เอาไม่ก็ได้เอานี้ให้ข้าวมันแม่ตักมาเยอะให้ข้าวมันพวกเนี้ยอ่ะ เร็วๆ แม่ข้าวมาเยอะอันนี้ให้ข้าวมัน ไปลูกไป จ้อยนี่ไม่ได้เรื่องเลยเนาะข้าวเนาะ อืมชอบห่วง โอ้ยุงกัด โน่ก็กินข้าวไม่พอมาเอาใหม่เดี๋ยวแม่ให้ใหม่ ไอ้หมอนี่ อยู่ด้วยกันจะห่วงกันอีก อ้าว โอ้โห มันจะหิวอะไรขนาดนั้นอ้าวนี่ โอ้โห เรานี่มันเลือกเกิน จะไปแย่งไอ้ข้าวมัน ห้ามไปแย่งมันนะแม่ข้าวมาให้มันเยอะ ให้มันกินลูกมันกินนม